สวัสดีครับ ผมนิรันดร์ ชินรักษ์บำรุง อยากจะเล่าอย่างนี้ว่าชมรมปาฐกถาและโต้วาทีสำคัญกับผมยังไง ชมรมเปลี่ยนผมครับ เปลี่ยนทั้งวิธีคิด เปลี่ยนทั้งความเชื่อมั่น ผมเข้าชมรมเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ผมรหัส สองสาม สองปีแรกเนี่ย ผมไม่ได้มาเรียนที่รามคำแหง ขณะนั้นเนี่ย ปีที่หนึ่งเนี่ยผมยังเรียนช่างกล ผมเป็นนักเรียนช่างกล ปีที่สอง ผมไปเรียนที่พระจอมเกล้าพระนครเหนือ อยากจะเป็นวิศวกร แต่พอเข้าสู่ปีที่สาม ผมมีเวลาว่างมากขึ้น ที่พระจอมเกล้าเนี่ย ผมเรียนปีที่สองอยู่ การเรียนที่นั่น มีเวลามากขึ้น ผมเรียนเพียงสามวัน อีกสองวันผมก็มาที่รามคำแหง วันหนึ่งผมก็เดินผ่านหน้าชมรม ชมรมกำลังมีกิจกรรม พี่โอวาทจุลโคตรขณะนั้นเนี่ยเป็นประธานชมรม กำลังนำกิจกรรม ผมจำไม่ได้ว่าทำอะไรนะครับตอนนี้ แต่จำได้ว่าก็ล้อมวงกันอยู่หน้าชมรม แล้วผมก็สมัครเป็นสมาชิกของชมรมในปีนั้น สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ชมรมมีประธานสองคน ช่วงต้นปีเป็นพี่โอวาทจุลโคตร กลางปีเป็นต้นไป เป็นพี่ละไม้เสียงขวัญแก้ว ชมรมมีกิจกรรมเกือบทุกสัปดาห์ครับ แต่ในระหว่างสัปดาห์ทุกๆวันก็มีการถกเถียง มีการพูดคุยถึงปัญหาของสังคม พอตกปลายสัปดาห์ ก็จะมีการเชิญรุ่นพี่ เชิญอาจารย์ มาอภิปราย มาให้ความรู้ กิจกรรมทางการเมือง กิจกรรมทางสังคม มีบ่อย ค่อนข้างถี่ แล้วก็มีการฝึกอบรม มีการโต้วาที ทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวง ทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น ทำให้เรากล้าคิด กล้าวิเคราะห์ แล้วก็นำเสนอ ความรู้ที่ได้จากชมรม ก็ถูกปรับใช้ในการทำงาน ผมเป็นนักข่าวอยู่สองปี การคิด การวิเคราะห์ การจับประเด็น เป็นหัวใจของนักข่าว ผมก็ปรับความรู้พวกนี้ใช้ในในการทำงาน จากนั้นผมมีโอกาสได้เป็นนักวิจัย ในขณะที่ผมเรียนต่อที่เศรษฐศาสตร์จุฬา ผมก็ทำงานวิจัยเป็นควบคู่ ก็ใช้ความรู้ จากสิ่งที่เราถกเถียงกันในชมรม มาทำงานวิจัย ใช้ความกล้าหาญที่เราได้รับจากชมรมในการที่จะถามคำถามยากๆการที่จะออกสัมภาษณ์ผู้หลักผู้ใหญ่ในสังคม ต่อมา ชีวิตผมเปลี่ยนขั้นหนึ่ง ผมไปทำงานเป็นนายธนาคาร ความก้าวหน้าก็ค่อนข้างจะมา ได้ดี ชีวิตการทำงานค่อนข้างเจริญก้าวหน้าได้ดี อายุประมาณ สามสิบ สามสิบเอ็ด ผมก็มีโอกาสเป็นผู้บริหารสถาบันการเงิน ผมเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสินเชื่อเมื่ออายุประมาณ สามสิบเอ็ด อ่ะประมาณ สามสิบ ไปปลายต่อ สามสิบเอ็ด ก็ถือว่าเป็นผู้บริหารที่ค่อนข้างจะหนุ่ม เพราะเพื่อนๆในรุ่นเดียวกันยังเป็นเจ้าหน้าที่สินเชื่อ ทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงตรงนี้ที่เล่าให้ฟังนี่นะครับ มาจากชมรมปาฐกถาสักเกินกว่าครึ่ง การพูด การฝึกอบรมที่เราได้รับมา สร้างให้เรามีความมั่นใจ การถกเถียงทำให้ความคิดเราเปิดกว้าง การหาคำตอบทำให้เราสามารถจะคิดวิเคราะห์ได้ดีขึ้น แล้วยังไงเสียก็ต้องจบด้วยการนำเสนอความคิดของเราต่อผู้บริหาร ฉะนั้นศิลปะการพูดเป็นหัวใจของการทำงานทั้งหมด วันนี้ผมอายุเกิน หกสิบ แล้ว แต่ผมยังทำงาน ผมรับตำแหน่งเป็น CFO ของกลุ่มบริษัทดีแลนด์ หวังว่าจะมีโอกาสได้พบกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ